แม่เออลาแล้ว ลาแล้วแม่ก็ลาแล้ว มาดูลาแก้วจะต้องขอลา ลาก่อนลาแล้วจำไว้อยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัยผมต้องไปแล้วนะ ลาก่อนลาแล้วคนดีลาอาจารย์ตะวีปีไก่หนุ่ยลาผู้ว่า ลาพี่น้องเจ้านครผมก็ลาจรแล้วก่อนแม่นะ ไอ้ยอดตองเจอเตียงโด่งดัง ให้โด่งดังนะไปตั้งปารา โยเตนี่ไงยอดตองเจอโด่งดังไอ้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 ดังและโดรนะ แล้วก็กุลพี่น้องตั้งไล่ลาพี่น้องยิ่งใจไปนอนตาจะลา
บนแล้วโนราเปรตนู้ ไปรอนตาล่าแล้ว แพ้กูนี่โนราถ้าไม่จัดเจนแพ้แพ้ เพราะฉะนั้นคุณแม่คุณพ่อครับ พี่น้องแลโนราทองมานานพี่น้องรักด้วยความห่วงใยไหมนะ ก็ท่านผู้ว่าอยากให้มโนราทองรำที่นี่สักคืนกันแต่ว่าลูกทองไม่ว่างไหมพอดีแต่พรุ่งนี้โนราทองก็มีงานคือช่วงนี้ลูกทองติดไหมนะ
ติดรอดได้หรอก็ ติดยาวเลยนะทีนี้
ทีนี้วันพรุ่งนี้พี่น้องครับลูกทองต้องไปรับใช้ร่ายรำ รำไหนเลยว่าตัวเจ้า ตัวเจ้าลูกทองไปรำเต
รำที่หน้าโปรใจลูก แม่แล้วลูกก็ยกโรงไหวกว้างกว้าง น่าเก็บตังค์แต่ว่าเห็นคันรัวลูก
ทีนี้การรำมโนราแม่นะมันต้องมีลวดลาย
แม่แล้วพระบุญมีลวดเล็กหรอก
ก็พี่น้องชาวนครนี่รักกันมานานกับมโนราลูกทอง ความรักของคุณพ่อคุณแม่คุณย่าคุณยายเปรียบเสมือนโซ่ทองที่มาคล้อง
คล้องตีนเนอะโหล
ถึงแม้นว่าค่าราดโรงจะแพงนะแม่นะ รับคืนหนึ่งหลายตังค์ แต่ลูกทองสัญญาว่าลูกทองจะรำจนหลุด
มันไม่หลุดแล้วเลยเหรอ รำมาแก้นคาดก็ไม่หลุดแล้ว
ทีนี้ลูกทองนี่ชื่อเสียงก้องไกลแม่นะ ไม่ใช่รำแต่เมืองคอน ลูกทองไปรำทั่วแม่ ถึงแม้นจะไม่ได้ไปสหรัฐอเมริกาหรือเมืองนอก แต่ว่าแถวกรุงเทพฯ ลูกทองไปรำบ่อย แต่กรุงเทพฯ นี่ลูกทองไปรำแถว
แถวบางขวางเลยลูก
จะขอเล่าความไปตามประวัตินายกคนแรกของชาติ ที่ในเมืองไทย 1 ถึง 24 มีชื่ออะไร โปรดจำกันไว้ ผมจะเล่าให้ฟัง มโนปกรณ์ นิติธาดา คนที่หนึ่งนั้นนา หรือว่านายกร จงจำกันไว้ให้แน่นอน